สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ โลกใบนี้นะครับเราจะบอกว่าถ้าเรานะส่งจิตออกไปนะดูนะฟังนะ ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย เราจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับมีทั้งเรื่องที่ชอบใจไม่ชอบใจนะมีทั้งเรื่องที่ เอ่อเห็นแล้วนะทำให้เรารู้สึกนะปวดหัวนะรู้สึกตื่นเต้นนะมีหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาเรามองออกไปนะแล้วจิตใจเราไม่สงบ นะครับเพราะฉะนั้นความคิดอ่านของเราเนี่ย นะมันก็จะไม่ปลอดโปร่งหรือจะบอกว่า เวลาเราฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยนะถ้าภายใต้จิตใจของเราที่มันไม่สงบนะครับมันมีความวุ่นวายเนี่ย นะมันก็จะเหมือนกับมีพายุนะปกคลุมมัน หรือจะบอกว่าเหมือนน้ำนะครับที่มันไม่นิ่งนะน้ำที่มันมีลักษณะของคลื่นนะการสั่นนะหรือการกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งนะบางทีเวลาผมรับฟังข้อมูลข่าวสารในโลกมากๆนะครับนะไม่ว่าด้านไหนนะผมมักจะ อชอบอยู่เงียบๆนะชอบอยู่เขาเรียกว่าอยู่อย่างเขาเรียกว่าสันโดษนะหรือว่าอยู่อย่างสมถะก็แล้วแต่ นะอาจจะตรงกับคำนี้เขาเรียกว่าสมถกรรมฐานกันนะครับอันผมจึงไม่ค่อยชอบนะที่จะเอ่อ เขาเรียกว่าติดตามอะไรเยอะแยะมากมายจนเกินไปนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าผมรู้สึกว่าผมฟังข้อมูลข่าวสารนะที่มันเข้ามามากมายมากมายนะและจิตใจผมเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า มันจะไม่นิ่งไม่สงบไม่ตั้งมั่นเนี่ยนะครับนะผม เลือกจะนะไม่ฟังข้อมูลข่าวสารนะโดยการที่หาที่สงบนะที่ เขาเรียกว่าเป็นสัปปายะนะเช่นอาจจะอยู่ในบ้านเรือนนี่แหละครับนะหาที่ที่ไม่พลุกพล่านนะครับนะสถานที่ที่รู้สึกว่ามันสัปปายะคือสบายๆนะก็จะทำใจสงบสงบบางทีก็จะใช้วิธีการเดินไปเดินมานะเหมือนเราเดินพักผ่อน นะบางทีก็จะมีการที่นั่งนะครับนะดูลมหายใจเข้าออกนะหลับตานะเหมือนทำสมาธินั่นแหละครับแต่ไม่ได้เป็น กิจลักษณะนะครับนะก็พูดง่ายๆคือฝึกสตินะรู้ตัว นะอยู่ใน ร่างกายนะอยู่ในการเคลื่อนไหวนะอยู่ในลมหายใจเข้าออกซะมากกว่า เหมือนการทำใจสงบสงบนะให้จิตตั้งมั่นด้วยสมาธิเนี่ยมันจะเกิดความสบายขึ้น เมื่อเกิดความสบายขึ้นนะครับนะเรื่องวุ่นวายนะที่เราฟังข้อมูลข่าวสารนะหรือว่าเรื่องที่มันไม่ชัดเจนนะเรื่องที่มัน หมุนวนวนเวียนอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะสามารถทำให้มัน สงบลง นะความสงบลงตรงนี้สำคัญนะถ้าทั่วไปสงบลงเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่านะบางทีไม่อยากจะไปพินิจพิจารณาอะไรต่อนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ความสงบนะหรือว่าสมาธิเนี่ยนะครับนะเพื่อมีความสงบลงแล้วนะเกิดความสบาย เกิดไม่มีความรู้สึกนะการไหวกระเพื่อมนะครับของความก่อกวนในจิตใจแล้วเนี่ยนะผม จึงจะนะนำเอาสิ่งนะที่ฟังพินิจพิจารณามาเนี่ยนะค่อยๆขึ้นมาแยกแยะพิจารณาเอานะครับเมื่อจิตเนี่ยนะไร้สิ่งรบกวนนะผมจะเปรียบเทียบว่าถ้าจิตเราวุ่นวายก็เหมือนน้ำกระเพื่อมนะถ้าจิตเราวุ่นวายก็เหมือนมันมีลมพายุหมุนนะอยู่ในจิตนะครับ นะถ้าเกิดว่าเรายังมีความวุ่นวายอยู่เนี่ยไม่แนะนำนะครับให้เราคิดพินิจพิจารณานะทำใดๆเพราะมันมักจะตัดสินใจพินิจพิจารณานะผิดพลาดนะครับหรือว่าพินิจพิจารณาแล้วเนี่ยมันยิ่งก่อกวนนะครับทำให้เรา เอ่อเกิดความทุกข์ได้นะครับวิธีการผมจะทำจิตนะครับให้สงบก่อนนะทำใจให้สงบสงบจิตตั้งมั่นด้วยสมาธิก่อน เกิดความรู้สึกสบายๆนะคำว่าสบายๆไม่ใช่ว่า มันปล่อยวางนะครับมันสบายๆเพราะว่ามันไร้สิ่งรบกวน ตรงนี้ผมเรียกว่าสมถกรรมฐานนะก็คือเราทำ จริงไม่ได้ยากหรอกครับอย่างเช่นเราอยู่ในบ้านแล้วก็มีที่ที่มันในบ้านของแต่ละคนจะมีมุมที่เรียกว่าสัปปายะนะมุมกว้างๆโล่งๆรู้สึกว่าเราเดินแล้วมัน สบายนะเดินแล้วเรามีสติอยู่ที่เท้าสติอยู่ที่การเคลื่อนไหว แล้วจิตเรารู้สึกว่าสบายสงบนะตั้งมั่นขึ้นนะรู้สึกว่าไร้สิ่งรบกวนนะหรือข้อมูลข่าวสารที่เราฟังมาเนี่ย นะครับมันไม่มากวนเรา เมื่อไม่มากวนเราจิตเรานะเหมือนกับมันชาร์จความสงบนะก็คือชาร์จพลังอะไรครับก็พอมัน สงบสงบตั้งมั่นขึ้นด้วยสมาธิเกิดเป็นความสบายนะครับ ไร้สิ่งรบกวนแล้วเนี่ยถึงเวลานั้นแหละครับนะเราค่อยพิจารณาแยกแยะ แยกแยะอะไรครับแยกแยะเช่นเราอยากจะพิจารณาเรื่องอะไรนะเช่นเรื่องการงานของเรานะพิจารณาถึงเรื่องการกระทำต่างๆนะครับอย่างเช่นการลงทุนนะการงานต่างๆเมื่อจิตเราสงบนะมีสมาธิแล้วเราก็สามารถแยกแยะ แยกแยะว่า สิ่งนี้นะมันจริงเท็จประการใดนะครับมันมีโอกาสมากน้อยเพียงใดประการใด นะมันตั้งอยู่ในเหตุปัจจัยบวกหรือลบนะครับมัน มันมีลักษณะของอะไรที่มีโอกาสไหมนะที่จะเกิดนะเหตุการณ์สถานการณ์ต่อไปอะไรข้างหน้านะครับ มันอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นการ ใช้สติปัญญานะเข้าไปแยกแยะนะข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ก็จะไม่ทำให้จิตใจเราวุ่นวายนะจะก็จะให้การมองเห็นต่างๆเนี่ยชัดเจนขึ้น มันนี่คือการทำงานนะคู่กันไปนะในการพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆ ที่เข้ามารบกวน ที่เข้ามากระทบในจิตใจเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับนะเราก็ต้องหาความสงบ บางคนเนี่ยบ้านเป็นสวนนะบางคนนี่บ้านเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอากาศปลอดโปร่งนะเป็นที่กว้างนะมองไปเห็นธรรมชาติ ธรรมชาติก็ช่วยบำบัดนะให้จิตใจเรา เอ่อ มันมีความ เขาเรียกว่าปล่อยวางจากสิ่งรบกวนนะ นะทำไปถึงบอกว่าถ้าเราบางทีฟังเนี่ยนะครับนะนะพระสงฆ์องค์เจ้านะพระภิกษุเนี่ยนี่ที่ชอบธุดงค์เนี่ยนะครับชอบไปเดินนะหาที่สงบวิเวกเนี่ย คือท่านไปฝึก นะครับให้จิตมันสงบนะจิตมันตั้งมั่นด้วยสมาธิเกิดความสงบสบาย นะไร้สิ่งรบกวนโดยอาศัยธรรมชาตินี่แหละครับนะเขาเรียกว่าขัดเกลา ให้จิตมันอยู่ในความสงบมีสมาธินะครับแล้วเมื่อจิตเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะเมื่อเขาเรียกว่ายกขึ้นสู่การพิจารณาธรรมนะนั่นก็คือในกรณีที่เราพูดถึงทางธรรมนะครับยกขึ้นพิจารณาธรรมพิจารณาร่างกายจิตใจนะครับเห็นถึง กฎไตรลักษณ์นะความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะบังคับไม่ได้นะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปมันไม่มีตัวตนของมันนะนั่นคือเรื่องของจิตใจ นี่คือเรื่องของธรรมะนะครับแต่ถ้าเกิดแล้วเรามาพิจารณาถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตนะอย่างเช่นเราเป็นชาวบ้านฆราวาสเรายังต้องยุ่งอยู่กับเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีวิตตนเองและครอบครัวเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะแต่เราต้องใช้ภายใต้จิตที่มันสงบก่อน นะจิตที่มันตั้งมั่นก่อนมีสมาธิเกิดความสบายไร้สิ่งรบกวนก่อน นะเมื่อจิตมีลักษณะแบบนี้เมื่อเราแยกแยะพิจารณาเหตุปัจจัยภายนอก ข้อมูลข่าวสารที่มากระทบทางตาทางหูเราทำให้เราต้องคิด ต้องบริหารจัดการการทำการงานการลงทุนต่างๆเนี่ยนะครับมีความชัดเจนขึ้น นะถ้าเรามองแล้วเนี่ยเราจะคัดกรองได้ว่าอะไรเราควรสนใจอะไรเราควรปล่อยวางนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราพิจารณาตัดสินด้วยสติปัญญาเราแล้วก็เรียกว่าตัดสินใจทำกรรมนั้นไปนะด้วยปัญญา นะด้วยสติปัญญาแล้วเราก็ต้องปล่อยวาง นะปล่อยวางมันด้วยสติปัญญาปล่อยวางมันเป็นไปตามกฎ แห่งกรรมคือการกระทำนะครับเพราะว่าเราพิจารณาไต่ตองรอบคอบดีแล้วนะเราตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทแล้ว เราก็ต้องเชื่อนะในกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะครับว่าจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่นะครับตรงนะเพราะฉะนั้นนี่ครับคือสิ่งที่ผมพูดถึงว่าสาระสำคัญนะของชาวบ้านคฤหัสถ์ทำไมต้องอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ทั้งทางโลกก็ต้องเอา ทำมาหาเลี้ยงชีวิตตนเองทางธรรมก็ไม่ทิ้งเพราะมันคือเรื่องของความดับทุกข์ความทุเลาทุกข์ในจิตใจนะความรู้เห็นตามความเป็นจริงในร่างกายจิตใจนะครับว่าความทุกข์มันเกิดจากอะไร เกิดจากเหตุอะไรดับที่เหตุแล้วจะเป็นผลอย่างไร นะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำได้ทุกท่านนะ เป็นมนุษย์มีจิตใจทุกท่านนะครับ ก็สามารถฝึกฝนได้ทุกท่านนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ฟังพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ธรรมะสวัสดีครับ